ชีวิตจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่สิ่งที่เราเลือกเองนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมหนุ่มโพธิ์ไทร เสียงก็ยังเป็นหวัดคือเก่าอยู่ ก็ต้องกราบขออภัยหลายๆ ครับ <laughs> วันนี้ครับสิพาพี่น้องสู่คนสู่คนนะครับ มาเยี่ยมชมเกี่ยวกับเรื่องราวของการปลูกผักกินเองนะครับ โอ้ เริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้อง เป็นหน่อเป็นแหนงนะครับ เป็นเบี้ยแล้วครับพี่น้อง ปลูกผักกินเองครับ ปลูกในโฟม กล่องโฟม วัสดุทางเลือกเหลือใช้รีไซเคิลนี่แหละนะครับ แบบกางมุ้งครับ ไก่หลายครับ กันไก่อย่างแรกเลย ก็เลยปลูกแบบนี้ครับ กันไก่ กันกา กันนก กันสัตว์ที่ชอบแกะชอบจิกนะครับ กันแมลงก็ได้ครับ มุ้งตาถี่ 3-2 ครับ แบบเลี้ยงตั๊กแตนครับ มาประยุกต์ใช้ เซาเลี้ยงตั๊กแตนแล้วก็มาปลูกผักกินครับ ปลูกผักกินเอง 10 กว่ามื้อเริ่มจ่อเบี้ยแล้วครับพี่น้อง ผักบุ้ง ผักชีลาว ผักชีหอมนะครับ นี่คือวัตถุดิบสำคัญนะครับ ของการประกอบอาหารครับ เป็นเครื่องเทศ <laughs> เอา แบบไร้ดินครับ ใส่ขุยบักพร้าวแล้วก็น้ำ EM นะครับ แบบง่ายๆ เลยนะครับ <coughs> การปลูกผักกินเอง โดยส่วนตัวหนุ่มโพธิ์ไทรว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ในการกินผักแบบปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการครับ เพราะว่าหยัง เฮาสามารถที่จะควบคุมการผลิตได้ครับ ตั้งแต่การเลือกพันธุ์ผัก ปุ๋ยบ่มีเคมีครับ ไม่ใช้เลยนะครับ และสารควบคุมศัตรูพืช อันนี้เฮาควบคุมได้ครับ มั่นใจครับที่ผักที่เฮาปลูกนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีตกค้าง อย่างน้อยก็คือแมลงล่ะบ่มีครับ ไก่กาบ่จิก เพราะว่าอยู่ในมุ้งนะครับ สำหรับพี่น้องที่เป็นเกษตรกรหรือว่าสายฮักสุขภาพนะครับ สายอินทรีย์ สายประหยัด สายลดค่าใช้จ่าย นำไปเฮ็ดเป็นขยาย เป็นแนวทางของการต่อยอดได้นะครับ ก็หวังใจเหลือเกินว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องบ้านเฮา เหตุผลที่ผมหนุ่มโพธิ์ไทรนะครับ ปลูกผักกินเองคือหยังครับ เฮาสามารถเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์ได้ครับ ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อม บ่ต้องไปกังวลครับเรื่องสารเคมีตกค้าง ผักที่เฮาปลูกนี่สดครับ สดใหม่ เก็บคู่มื้อครับ ถ้าใหญ่แล้ว ถ้าจะให้ดีในการปลูกนี่คือหมุนเวียนครับ ตอนนี้เก็บ ตอนนั้นเริ่มปลูกแล้วนะครับ ก็ค่อยๆ ย้อน แล้วก็เอาไปใส่ใน ส่วนประกอบของการปรุงอาหารแต่ละมื้อ เฮาก็สิได้ผักที่ใหม่สดอยู่เสมอครับ ผักใหม่ผักสดนี่เฮ็ดให้ได้วิตามินเลยครับ แร่ธาตุที่ครบครับ ปลูกกินเองครับ ลองเบิ่งครับ เอาแบบปลอดสารเคมีนี่ล่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ใส่สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช เฮามั่นใจได้ครับว่าผักที่ได้เนี่ยปลอดภัยนะครับ กินก็สบายใจนะครับ กินก็สบายใจ <laughs> แต่ว่าข้อควรระวังในการปลูกผักกินเองก็คือ <coughs> ถ้าเฮาใส่ดินนะครับ ควรที่จะตรวจสอบคุณภาพของดินก่อนปลูกว่า ดินปลอดสารปนเปื้อนประมาณไหนครับ น้ำที่ใช้ในการรดน้ำผัก ปลอดส่ำใดครับ ศัตรูพืช เป็นปัญหาที่พบได้ในการปลูกผัก แต่ว่าการใส่สารสกัดแบบธรรมชาติในการไล่การกำจัดศัตรูพืชก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ เป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นผู้ใดปลูกผักกินเองครับ สิได้กินผักที่ปลอดภัยครับ มีสารอาหารที่ครบ เลือกได้ครับ ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อผัก บ่ได้ซื้อเพิ่นเลยครับ พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักกับลาบกับต้ม ผักกับแกล้ม มีครบครับ และก็ลดการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกนำ เฮานำกลับมาใช้ใหม่นะครับ โอ้ย ซอยได้หลายครับ และก็เฮ็ดเกษตรนี่ได้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวของสุขภาพจิตที่ดีขึ้นครับ เพราะว่าหยัง เฮาดูแลแปลงผักก็ถือว่าได้ออกกำลังกายไปในตัวครับ คนออกกำลังกายส่วนใหญ่จะแข็งแรงนะครับ แต่ต้องปริมาณที่มีความเหมาะสมกับสุขภาพที่เฮามีอยู่นะครับ เป็นอยู่ มีความสุขครับ แต่ละมื้อละเว็นนี่เฮาได้เห็นการเจริญเติบโตของพืชที่เฮาปลูกเป็นผลผลิต โดยส่วนตัวนี่หนุ่มโพธิ์ไทรภูมิใจครับ <laughs> ภูมิใจ ฝั่งทางพู้นก็เลี้ยงปลาครับ ปลาในกระชังแบบ เอาแบบกระเบื้องเก่ามาล้อมแล้วก็ปูผ้าเลย ดีครับ การทำการเกษตรครับ ดีต่อสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อม เริ่มตั้งแต่พี้ละนะครับ ใส่ใจขั้นตอนการปลูก ก็จะได้ผักที่ปลอดภัย และก็มีคุณค่าทางโภชนาการนี่สูงครับ สูง ลองปลูกผักกินเองครับ คำแนะนำเพิ่มเติมก็คือ ปลูกง่ายช่วงนี้คือต้นหอม ผักชี ผักสลัด ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ถ้าพี่น้องสนใจเริ่มปลูกผักกินเอง ก็ลองเริ่มเบิ่งครับ เอาพื้นที่น้อยๆแหละ หนุ่มโพธิ์ไทรบ่ได้เฮ็ดขายครับ ปลูกกินเอง เอาแบบน้อยๆ นี่แหละครับ กางมุ้งขนาด 3 เมตรคูณ 4 เมตร เอาประมาณนี้นะครับ ในบ้าน ในคอนโดมิเนียมก็ได้นะครับ แต่เป็นในแหล่งชุมชนในสังคมเมือง แล้วก็เลือกพืชที่เฮามักกินมักปลูกนั่นล่ะ อย่างหนุ่มโพธิ์ไทรนี่ มักลาบ มักแจ่ว มักผัก กับปลูกนี่แหละครับ ผักชี ผักหอม ชีหอม ชีลาว กะหล่ำปลี ผักบุ้ง เนี่ยขาดบ่ได้นะครับ <coughs> ลองเบิ่งนะพี่น้องนะ นะครับ ในการปลูกผักกินเอง เพื่อสุขภาพครับ ในชีวิตประจำวันเฮา เฮ็ดบ่ยากหรอกนะครับ เอาแบบไร้ดินก็ได้ เอาทีละเล็กละน้อย ปลูกแบบหมุนเวียนกันไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องบ้านเฮา ในการสร้างแนวทาง ให้พี่น้องไปต่อยอดการทำการเกษตรแบบมีอยู่มีกิน และก็สร้างฐานรายได้ขยายกิจการต่อไปนะครับ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ได้บริโภคผักที่ปลอดภัย มีสารอาหารครบถ้วน พี่น้องครับ ดีบ่ครับแบบนี้ เอาลองเบิ่งครับ เกษตรบ้านๆ วิถีใหม่สร้างรายได้ ผมหนุ่มโพธิ์ไทรนะครับ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปัน โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ